สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้าๆนะครับ ไปตกปลากันนะครับ อยู่ที่วนิดาฟาร์มนะครับ สมุทรสาครนะครับ รอบนี้นะครับเราก็มารอบที่ 5 ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามารีวิวนะครับ บ้านพักนะครับ วันนี้นะครับเรามาพักบ้านปูไข่นะครับสำหรับราคาบ้านพัก บ้านปูไข่นะครับ ในราคา 1,500 บาทนะครับ ส่วนที่เราเดินมาดูนี่นะครับจะเป็นนะครับเหยื่อนะครับที่ทางบ่อนะครับมีจำหน่ายนะครับ ทางบ่อนะครับจำหน่ายในราคานะครับ ตัวละ 5 บาทนะครับ ก็น้องเต็มบ่อเลยครับใหม่ๆเลยครับผม ก็ถ้าขาดเหลือนะครับ อุปกรณ์ตกปลานะครับ ที่บ่อนะครับมีจำหน่ายนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับก็จะเป็นนะครับคาเฟ่นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็พวกสุรานะครับเหล้าเบียร์บุหรี่นะครับ มีครบนะครับที่นี่นะครับ เครื่องสำหรับเครื่องดื่มนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือนะครับ ปลาต่างๆนะครับ ในบ่อวนิดาฟาร์มนะครับ ก็จะมีหลายชนิดนะครับ วันนี้นะครับเราเลือกเลยนะครับ เจ้าชนิดไหน แต่มันจะกินเบ็ดเราหรือเปล่าครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในบ้านปูไข่นะครับ สำหรับหลังนี้นะครับก็อยู่ใกล้วัดนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถพักได้2ท่านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เสริมได้นะครับ ด้านหน้าห้องนะครับก็จะเป็นนะครับ วิวนะครับนี่นะครับ หน้าบ่อเลยนะครับ ก็จะมี ที่ออกไปตกปลาอยู่ด้านหน้านะครับ ภายในห้องนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นที่นอนสำหรับ2ท่านนะครับ จะมีตู้เย็นทีวีนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับต่างๆนะครับ ห้องสวยมากครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ มีผ้าขนหนูให้เราด้วยนะครับ2ผืนนะครับ ผืนเล็กกับผืนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ กระติกน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับ LINE QR Code นะครับ ที่นี่นะครับเอาไว้สั่งอาหารได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นพวกกาแฟนะครับชาต่างๆนะครับ เอาไว้ให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับกับราคา 1,500 บาทนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับเป็นร่มต่างๆนะครับ ที่แขวนผ้านะครับก็สไตล์มินิมอลเลยนะครับในภายในห้องนะครับ สำหรับภายในห้องน้ำนะครับก็จะเป็น แยกนะครับระหว่างเปียกกับแห้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ น้ำไหล แรงมากๆครับผม โอเคมากๆเลยนะครับสำหรับห้องปูไข่นะครับ อันนี้นะครับเราก็มารีวิวใกล้จะครบแล้วนะครับสำหรับ ห้องต่างๆนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันดีกว่าครับผมวันนี้เราใช้เหยื่อเป็นเหยื่อ กุ้งเป็นนะครับ ฝนก็กำลังจะมาแล้วครับตอนนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นชุด ตกลอยทุ่นนะครับปลากระพงนะครับก็จะมีนะครับทุ่นนะครับมีตะกั่วนะครับขอเบ็ดนะครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับกุ้งสดนะครับ สดๆเลยนะครับก็ใส่ออกไปครับผม ทั้งเหยื่อ พร้อมครับ
แฟนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง มันอยู่ใต้สะพานผมไม่เดินไปดูแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงมันได้ตัวดีโน่นี่นะ สวิงเก้าสวิงใหญ่มาไม่ได้สวิงเอ็นมา วันนี้ผมเจอประมาณสัก 3-4 ตัวแล้วครับนี่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย แต่ไม่รู้จะ มีปัญญามันไหม แต่ส่วนมากเจอปลาเจ็บครับ ไม่ค่อยเจอปลา แบบว่า แข็งแรงอ่ะ นี่ใต้สะพานบ้านหลังนี้ผมเดินมาดูเมื่อกี้นี่เห็นมันนอนอยู่ตัวหนึ่ง
อย่าตกใจนะครับสำหรับเสียงสวดมนต์นะครับ บ่อที่นี่นะครับที่อยู่ใกล้วัดนะครับก็ตกไปครับฟังธรรมไปครับผม
ไปยัง นี่ สะพานสอง โอ้ย ไม่เอาครับ เนี่ย ตัวโคตรสวยเลย กุ้งผมแม่งกับเด็กแว้นชิบหาย ออกจ้อย ดูดิครับความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ เหยียบเลย ไปซะแล้ว อุตส่าห์เดินมาเงียบๆนะครับเมื่อกี้นี่ สงสัยเหยื่อมันจะเยอะกว่า ปริมาณปลาละมั้งผมว่า ยังอีกตัวหนึ่งนี่มันมี3ตัวนี่2ตัวนี่วะ เอาถึงปากไหมเอาถึงปากเลยนะ เนี่ย อุ้ย ยอมเลยผม เนี่ย ไม่เอาครับ หมดปัญญาเลยผมที่นี่ ตัวสวยด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ไปเรื่อยแล้ว นี่เอาเมื่อกี้ทางหัวเอาทางหางแล้วกัน เนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยหลุดครับ โอ้ โคตรเสียดายเลย โอ้ ไปซะแล้ว ไปกันครับเดี๋ยวเราเดินมาหลังโรงเรียนกันดีกว่าครับเผื่อจะมีตัว หมาย ประจำของเราบ้าน ปลาเก๋าเนี่ยครับ โอ้ นี่เขาก็สร้างไม้ นี่มาถึงก็เจอเลยครับนี่ ปลาป่วย เห็นไหมครับนี่ปลาป่วยนี่ ดูดิหย่อนมันจะกินไหม ไม่เอาดูดิ ไปซะแล้ว นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น โอ้โห เมื่อคืนมันหลุดตรงไหนนะครับได้ตรงไหนได้ไหม
ไม่ได้ครับ มันลากเข้าวันเนี้ย ผมวิ่งยังไม่ทันเลยวิ่งปุ๊บวิ่งโคตรเร็วเลยขนาดติดเบรกหนักน่าจะหลายโลอยู่แล้วนะ
อ๋อ กระพง ถ้ามันกินมันจะเป็นตัวใหญ่ครับส่วนมาก ใหญ่เลยแหละที่นี่
วิ่งมาถึงตอนเนี้ยแล้วก็ขาดเลยขนาดเป็น80 ปอนด์นะ
โอ้โห
เอากับ80 ปอนด์ขาดเลยอ่ะ ผมวิ่งปื๊ดเดียวเองขนาดติดเบรก
ซื้อสลิงอ่ะพี่ที่นี่เขาก็มีขายสลิง 0.5 น่ะ
อ๋อสลิงผมมาเปลี่ยนเป็นสลิงแล้ว
เพราะว่าถ้ามัน เอาตัวก่อน นี่ อู้ไปแล้ว ไม่คุยกันเลย ไปไวเกิน ไปหาตัวใหม่ สวิงผมก็ไม่ได้เอามาวันนี้ สวิงเอ็น วันนี้นะแขกไม่ค่อยมีคนครับ คนก็เลยคนตกไม่ค่อยเยอะ คืนนี้ต้องเป็นของเราแหละผมว่า <laughs> ใต้สะพานมีตัวหนึ่ง นู่นนะ ไปแล้ว น้ำมันตื้นนะผมว่า อ๋อ เห็นปุ๊บไปปั๊บเลยครับ เสียดายแต่ละตัวมัน ถ้ามันหลุดแล้วมันเอาไม่ได้เลยเสียดายเสียดายครับ มีตัวเปล่า มีตัวเปล่า ถ้ามันมีตัวนะครับ มองแป๊บเดียวก็โอเคละ สวนเลย
ครับตอนนี้นะครับก็เดินไม่ถึงครึ่งบ่อเลยครับก็เหนื่อยแล้วครับ ไปกันครับเดี๋ยวเราไปสั่งกับข้าวที่นี่กินกันดีกว่าครับผม ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างครับ นี่นะครับก็เป็นนะครับสำหรับเมนูของเรานะครับ ตกยังไม่ได้เลยนะครับแต่สั่งมากินก่อนเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับหอยแมงภู่นะครับนึ่งสมุนไพรนะครับ กินข้าวรอบเย็นกันครับผมเอาแรงกันก่อนครับ เดี๋ยวเรา ตกดึกเราจะได้มีแรงนะครับเผื่อจะมีปลาเข้ามากินเบ็ดเราครับ ครับก็หลังจากที่กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คิดว่าปลาจะกินแล้วครับตอนนี้ เงียบมากๆเลยครับวันนี้ครับ ปลาน้อยก็ไม่เข้าตีเข้ากำก็เลี้ยว เงียบกิ๊บเลยครับวันนี้ สงสัยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำใหม่ก็ได้เห็นเขาบอกว่าเห็นน้องพนักงานที่นี่บอกว่าน้ำใหม่เข้ามา อันนี้ไม่รู้นะครับเห็นแต่น้องพนักงานเขาแจ้งมาแบบนี้ครับ ปลาไม่เอาเลย ตอนนี้น้ำก็ มันน้ำตายเรียบร้อยแล้วครับ สามทุ่มครึ่ง ก็หลังจากนี้ก็ ผมก็จะเอวังอาบน้ำนอนดีกว่าครับเดี๋ยวตื่นแต่เช้าแต่เช้า เผื่อจะมีตัวให้เราดูสักตัวสองตัวไหม แต่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่ครับคิดว่านะทริปนี้อาจจะไม่แห้วแน่นอน คงไม่แห้วครับสำหรับทริปของเรา หลังจากที่ลุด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 โอ้ย ถ้าได้แต้มตั้งแต่วันนี้นี่ผมเข้าบ้านนอนตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วครับนี่ คุณเมย์เขาเรียบร้อยแล้วครับ เฝ้าพระอินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวตอนเช้าเจอกันใหม่ครับพี่ๆนะ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวสักตัวไหม โอเคครับบ๊ายบายครับฝันดีครับพี่ๆนะครับทุกท่านครับ งงเลยผม หางเก็บขาด มัวแต่ไปเข้าห้องน้ำครับปลาตัวแรกมาแล้ว ตีไปใต้บ้านนู่นครับ เข้าไปในบ้านเสียงมันหลอนวิ่งแป๊ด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  กลับมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยได้มันครึ่งหางหางขาดไป สงสัยมีส่วนแบ่งครึ่งนึง โอ้ ให้มาเต็มตัวก็ไม่ได้นะครับนี่ โอ้เสียดายจริงผม แล้วเอาไหมครับเอาไหมเผื่อ ตัวหนาจะมาได้เต็มตัว <laughs> แต่ปลามันแปลกๆนะรู้ว่ามันโดนปลาไล่กัดหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ว่าจะเข้าบ้านสักหน่อยครับตอนนี้ นู่นเบ็ดผมอยู่นู่น ตีเข้ากำไปละ นี่มันมาลอยอยู่หน้าบ้านนี่ครับ มันมาลอยอยู่หน้าบ้าน บ้านหลังข้างๆก็เข้าบ้านกันหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวที่นี่ ผมเหมาบ่อแน่นอนคืนนี้ หาแต้มกันต่อครับเพื่อจะได้ตัวตัวนี้ เอายังไงดีกำลังคิดแผนอยู่ <laughs> สงสัยจะไม่ได้นอนดอกผมดูทรงแล้วนี่ เป็นไงล่ะครับ เรียบร้อย ไม่ยออยู่หน้าบ้าน โยนกุ้งเข้าปากมันดูดเขาฟุบเรียบร้อยเลย ว้าโถ แต้มที่สองของผมมาแล้ว ตอน4 ทุ่มจะครึ่ง จะเข้าห้องนอนแล้ว โอ้ย สบายผมแล้ววันนี้ยังไงก็ไม่เหี่ยวแล้วครับ ตัวที่สองมาแล้ว ไปครับเดี๋ยวใส่กระชัง เข้ากระชังมารอแล้ว ไม่เหี่ยวแล้วครับวันนี้ เรียบร้อยครับ เอาปลาออกไปได้ แต่สายผม มุนอุ้ยปุ้ยเลยอีทีนี้ ไม่ไหวครับ ตาลายหมดเลย สงสัยช่างกระทืบละ โอ้ยทีนี้เรามัดสายใหม่ก่อน มุนเลย จักทำยังไง แกเอ้ย ไปครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปกัน จะเป็นยังไงที่ได้เพิ่มอีกไหม โอ้มีกำลังใจสักทีครับทีนี้ ครับก็หลังจากที่ตกมาได้สักพักหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ไม่ไหวนะครับสู้ยุงไม่ไหวครับ ลืมไปดูลืมไปว่าในห้องเขามียากันยุงให้ก็ลืมไปครับ ก็ เดี๋ยวเอาใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับ ก็เข้ามานอนดูครับ YouTube นะครับนี่นะครับก็เป็นช่องของเรานะครับสำหรับช่องของเราก็ เปาไปมั้ยนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็มานอนดูคลิปเก่าๆเรื่อยๆนะครับ ที่เคยมาที่วานิดาฟาร์มนะครับ ก็ ทำคลิปต่างๆนะครับ ที่มาวานิดาฟาร์มไม่ว่าจะมารีวิวบ้านปลาเก๋านะครับ รีวิวบ้านต่างๆนะครับ ก็มานอนดูครับผม ความทรงจำครับดีๆครับที่เคยที่มาที่นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่ๆนาทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับน้ำเต็มตลิ่งแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้านี่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่วานิดาฟาร์มนะครับเมื่อคืนนอนสบาย เตียงนุ่มมากเลยครับหมอนนุ่มครับโอ้ยแอร์เย็นสบายครับนอนหลับ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับผูมาอีกทีหนึ่ง จอ6 โมงเช้าแล้วครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ ตอนเช้านะครับที่วานิดาฟาร์มนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับที่นี่ครับ จ้านานาทุกท่านนะครับ ไม่มีไม้ไม่มีสถานที่ไปตกปลาไม่มีนะครับ มาแนะนำที่นี่ได้เลยนะครับ ครับก็ถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วครับ วันนี้ก็สรุปแต้มของเรานะครับ ได้แค่2แต้มนะครับ ปลาไม่เอาเลยครับผมช่วงเช้าครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กลับบ้านกันดีกว่าครับ ไปครับ สำหรับพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามา ที่วนิดาฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาทานอาหารหรือว่ามาตกปลานะครับที่นี่นะครับมีของฝากนะครับต่างๆนะครับ ที่วนิดาฟาร์มนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะปิส้มโอของต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นี่นะครับก็คือ ค่าเสียหายของเราวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มาตกปลามาพักผ่อนกับครอบครัวครับ ก็หาความสุขให้ตัวเราบ้างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ